ต่อไปนะคะจะเป็นกลุ่มที่ 3 นะคะของรูป indeterminate form ในกลุ่มที่ 3 เนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมดนะคะ 3 ตัวด้วยกันก็คือตัวที่ 1 นะคะจะเป็นอยู่ในรูปของ0กำลัง0 infinity กำลัง0ทั้ง 2 ตัวตัวนี้เนี่ยโดยปกติแล้วนะคะเรามักจะคิดว่าอะไรก็ตามที่ยกกำลัง0จะมีค่าเท่ากับ 1 ไม่ใช่นะคะเพราะว่าเขาจะบอกเอาไว้เลยว่าตัวฐานนะคะของเลขชี้กำลังต้องมีค่ามากเป็นจำนวนจริงที่มากกว่า 0 เพราะฉะนั้นในกรณีที่มันเป็น 0 มันจึงใช้ไม่ได้ และต่อให้มากกว่า 0 แล้วเป็น infinity อันนี้ก็ใช้ไม่ได้เช่นเดียวกัน เพราะว่ามันไม่สามารถตีความได้ว่าตัวนี้จะมีค่าเท่ากับ 1 หรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นใน 2 ตัวนี้ก็เลยเป็น 2 ตัวที่อยู่ในรูปของ indeterminate form ตัวสุดท้ายนะคะ ตัวนี้ก็คือ 1 ยกกำลัง infinity อันนี้ก็ชอบมีคนเข้าใจเหมือนกันว่า 1 ยกกำลังอะไรก็ได้ 1 นะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆก็คือต้องเป็น 1 ยกกำลังค่าคงที่ค่ะ มันถึงจะได้เป็น 1 แต่ถ้าเป็น 1 ยกกำลัง infinity อันนี้ยังตอบไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องไปแสดงให้ดูกันก่อนว่ามันจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูนะคะ รูปแบบของมันอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นในที่นี้เนี่ยเนื่องจากว่าฟอร์มของมันนะคะอยู่ในรูปของเลขยกกำลัง แสดงว่านะคะมันจะต้องเป็นตัวยกกำลังที่นะคะ เป็นฟังก์ชันยกกำลังฟังก์ชันนะคะ a ตัวนี้เป็นอะไรก็ได้นะคะ จะเป็น 0 เป็น infinity ได้หมดนะคะ ได้หมด อันเนี้ยถ้ามันอยู่ในรูปของฟังก์ชันยกกำลังฟังก์ชัน อันเนี้ยชัดเจนแน่นอนว่าจะไม่สามารถใช้กฎโลปิทานได้ ทีนี้มันจะใช้กฎโลปิทานได้ก็ต่อเมื่อต้องอยู่ในรูปของ0ส่วน0กับ infinity ส่วน infinity ต้องอยู่ในรูปเศษส่วน ทำยังไงเราถึงจะทำให้กำลังตัวเนี้ยลงมาอยู่ข้างล่างได้ เขาก็บอกว่านี่ไงใช้สมบัติของ log เข้ามาช่วยนะคะในการจัดรูป สมบัติของ log บอกว่าถ้า log ของ a กำลัง b ตัวเนี้ยมันจะเท่ากับ b log a เพียงแค่นี้เองนะคะ เราก็สามารถเอาฟังก์ชันที่ยกกำลังตัวเนี้ยลงมาอยู่ในบรรทัดเดียวกันกับ log ได้ละ เพราะฉะนั้นพอมาถึงตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นหน้าตาเหมือนกับกลุ่มที่ 2 เพราะฉะนั้นจากกลุ่มที่ 3 นะคะที่เป็นหน้าตายกกำลังกลายมา take log เข้าไปค่ะ กลายเป็นกลุ่มที่ 2 พอเป็นกลุ่มที่ 2 เสร็จเนี่ยมันก็จะสามารถเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของกลุ่มที่ 1 ได้ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนฟังก์ชันของตัวนี้กันนะคะ ไปดูวิธีการ เขาบอกว่าเราจะกำหนดให้นะคะ y เท่ากับ fx ยกกำลัง gx ก่อน จากนั้นทำการ take log ทั้งสองข้างนะคะ เมื่อทำการ take log ทั้งสองข้าง เพราะฉะนั้น gx ตัวนี้มันก็จะถูกปัดมาอยู่ข้างหน้า log นะคะ กลายเป็นผลคูณระหว่าง gx กับ log fx นะคะ คราวนี้เราก็ทำการ take limit นะคะทั้งสองข้าง โดยตามแต่โจทย์เลยนะคะ ว่าโจทย์เป็นลิมิตที่ x เข้าใกล้อะไรก็ให้ take ตัวนั้นทั้งสองข้าง ดังนั้นนะคะในกรณีนี้ นะคะ เราก็จะทำการ take เฉพาะค่า log จะไม่เกี่ยว ข้างซ้ายมันจะกลายเป็น log ของลิมิต y นะคะ y ตัวนี้ก็คือตัวฟังก์ชันนั่นเอง เพราะฉะนั้น x มันเข้าใกล้ a อันนี้ไม่แปลกอะไร ข้างขวานะคะ ข้างขวาเราจะไปพยายามทำอีกทีนึงนะคะ ให้อยู่ในรูปของกลุ่มที่1นะคะ จากกลุ่มที่ 2 นี้จะเป็นกลุ่มที่ 1 แต่ว่ามันจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อันนั้นเดี๋ยวไปว่ากันนะคะ ทีนี้พอเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าหากค่าตรงนี้ออกมาได้เป็นจำนวน 1 แต่มันจะยังไม่ใช่คำตอบ เพราะว่ามันยังติดค่า log อยู่ใช่ไหมคะ เอาจริงๆ คือโจทย์อ่ะมันถามแค่ลิมิต y เพราะฉะนั้นลิมิต y ตัวนี้จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็ต้องทำการปลดล็อกตัวนี้ออกโดยการเอาฐานตัวนี้ไปนะคะ เป็นฐานของข้างขวา ก็คือดันข้างขวาขึ้นไป เพราะฉะนั้นคำตอบมันจะอยู่ในรูปของ e ยกกำลังจำนวนจริงข้างขวา นะคะ นี่ก็คือคำตอบของในรูปแบบที่ 3 นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ จงหาค่าของข้อที่ 1 ลิมิตของ cos x นะคะ ยกกำลังเศษ1ส่วน x เมื่อ x เข้าใกล้ 0 ในรูปแบบนี้เนี่ย เมื่อเราทำการแทนค่า เราจะได้ว่า cos 0 มีค่าเท่ากับ 1 ในขณะที่ 1 ส่วน 0 นะคะ จะมีค่าเท่ากับ infinity เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ก็คือนะคะ มันจะอยู่ในรูปแบบของ 1 ยกกำลัง infinity เพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็คือ indeterminate form ในกลุ่มที่ 3 เพราะฉะนั้นถ้าอยากทำให้ได้กลุ่มที่ 1 เราก็จะต้องเอาตัวเนี้ยลงมาอยู่ในบรรทัดเดียวกันกับ cos ให้ได้ ก็เลยกำหนดให้นะคะ เอาเฉพาะตัวฟังก์ชันเนาะ ก็จะเป็น y เท่ากับ cos x ยกกำลังเศษ1ส่วน x นะคะ แล้วทำการ take log ทั้งสองข้างค่ะ เราก็เลยได้ 1 ส่วน x ตัวเนี้ยลงมาอยู่ข้างหน้านะคะ log ของ cos x ทีเนี้ยประเด็นของมันก็คือ การที่เราจัดมาเนี่ย เราคงไม่เขียนอยู่ในรูปนี้แหละ เพราะว่าจุดประสงค์เราจริงๆ อยากได้อยู่ในรูปเศษส่วน ซึ่งบังเอิญว่าตัวเนี้ยมันสามารถเขียนอยู่ในรูปของเศษส่วนได้แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ทำให้มันเป็นเศษส่วนไปเลยนะคะ มันก็จะได้ log ของ cos x ส่วนด้วย x พอได้แบบนี้เสร็จ คราวนี้ถึงเวลาที่เราจะต้องทำการ take limit ทั้งสองข้างตามโจทย์นะคะ เมื่อ x เข้าใกล้ 0 ทางขวา เพราะฉะนั้น take limit ค่ะ ได้เป็นตัวนี้ออกมานะคะ เพราะฉะนั้นเรามาพิจารณาข้าง ขวากันนะคะ log ของ cos 0 cos 0นะมีค่าเท่ากับ 1 เพราะฉะนั้น log 1นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ 0 ส่วนด้วย 0 ค่ะ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็คือ กลุ่มที่ 1 ละเป็น indeterminate form กลุ่มที่ 1 เพราะฉะนั้นนั่นแปลว่าเรากำลังจะใช้นะคะกฎของโลปิทานได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาใช้กฎโลปิทานครั้งที่ 1 กันนะคะ ทีนี้ข้างซ้ายเนื่องจากที่บอกว่านะคะ จริงๆ คือ log มันไม่เกี่ยวถูกไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะดึง log ออกไปหน้าลิมิตนะคะ แล้วก็ทำการโลปิทานข้างนี้ข้างขวา รอบที่ 1 ค่ะ เพราะฉะนั้น diff log u ได้ 1 ส่วน u จากนั้นต้อง diff u อีกทีนะคะ เพราะฉะนั้น diff cos ได้ลบ sin ค่ะ diff x ได้ 1 นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ได้ละทำการแทนค่า เพราะฉะนั้นแทนค่า x เท่ากับ 0 นะคะ เพราะฉะนั้นก็ได้ 1 ส่วน cos 0 cos 0 ก็คือ 1 เพราะฉะนั้นผลนี้ได้ 1 แต่ตัวเนี้ยได้ 0 ดังนั้นนะคะ log ของลิมิต y จะมีค่าเท่ากับ 0 แต่ยังตอบไม่ได้ เพราะฉะนั้นจะต้องไปทำสรุปอีกทีหนึ่งก่อนว่าเฉพาะลิมิตของ y เนี่ยจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นค่ะลิมิตของ y ก็คือลิมิตของ cos x ยกกำลังเศษ1ส่วน x ตัวเนี้ยเมื่อ x เข้าใกล้0ทางขวานะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ e ยกกำลัง0ค่ะ ซึ่งมีค่าเท่ากับ 1 นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันข้อที่ 2 นะคะ ข้อที่ 2 ลิมิตของ 1 บวกด้วย 1 ส่วน x นะยกกำลัง x นะคะ ข้อนี้เป็น x เข้าใกล้ infinity เพราะฉะนั้นทำการแทนค่าเมื่อ x เข้าใกล้ infinity ค่ะ คุณก็จะได้อะไร 1 บวกด้วย 1 ส่วน infinity ได้ 0 ยกกำลัง infinity เพราะฉะนั้นตัวนี้อยู่ในรูปของ 1 ยกกำลัง infinity นะคะ เพราะฉะนั้นถ้า 1 ยกกำลัง infinity เราก็จะทำการเอาตัวกำลังตัวนี้ลงมาอยู่ข้างล่างให้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นให้ค่ะ ให้ y เท่ากับ 1 บวกด้วย 1 ส่วน x ทั้งหมดกำลัง x take log ทั้งสองข้างนะคะ take log ทั้งสองข้าง เพราะฉะนั้นคุณจะได้ x อยู่หน้า log นะคะ x log ของ 1 บวกด้วย 1 ส่วน x เสร็จแล้วตัวนี้นะคะ อันนี้คืออยู่ในกลุ่มที่ 2 ซึ่งอยู่ในรูปผลคูณ แต่เราไม่ได้อยากให้อยู่ในรูปของผลคูณ เราอยากให้อยู่ในรูปของผลหาร ดังนั้นนะคะ ระหว่าง 2 ตัวนี้เราก็ต้องเลือกตัวใดตัวหนึ่ง ให้เป็นผลหาร ให้เป็นตัวหาร ซึ่งแน่นอนว่าเราให้ x ลงไปข้างล่างมันจะง่ายกว่า เราก็เลยนะคะย้าย x ลงไปอยู่ข้างล่าง ก็จะกลายเป็น x กำลังลบ1นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะทำการ take limit เมื่อ x เข้าใกล้ infinity ทั้งสองข้างนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะได้ลิมิตของ log y นะคะ เท่ากับลิมิตของ log ของ 1 บวก 1 ส่วน x ส่วนด้วย x กำลังลบ 1 เมื่อ x เข้าใกล้ infinity ค่ะ ข้างซ้ายเราจะดึง log ออกนะคะ ส่วนข้างขวามาพิจารณาตัวนี้ ตัวนี้นะคะ เมื่อ x เข้าใกล้ infinity ตัวนี้ได้ 0 เพราะฉะนั้น log 1 ค่ะ log 1 ได้ 0 ส่วนด้วยตัวนี้นะคะ x กำลังลบ1ไอ้นี่มันก็คือ 1 ส่วน x นั่นเอง เพราะฉะนั้นพอมันเป็น 1 ส่วน x ก็จะได้ 1 ส่วน infinity ดังนั้น 1 ส่วน infinity ได้ 0 นะคะ อันนี้ก็เลยกลายมาเป็นกลุ่มที่ 1 เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้โรบิทานครั้งที่ 1 กันนะคะ ส่วนข้างซ้ายเราจะทำการดึง log ออกค่ะ นั้นดึง log ออกนะ อ่ะ ดูข้างขวานะคะ ข้างขวาตัวเนี้ยเราใช้กฎของโรบิทาน เพราะฉะนั้นนะคะ diff log u ค่ะ diff log u ได้ 1 ส่วน u แล้วต้อง diff u ต่อถูกไหมคะ ก็คือ diff ในส่วนนี้ ดังนั้นนะคะ diff 1ได้ 0 diff ตัวนี้ค่ะ มันก็คือ x กำลังลบ1เพราะฉะนั้น diff x กำลังลบ1ก็คือตบ1ลบ1ลงมาก็กลายเป็นลบ1 x กำลังลบ2นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็คือตัวเดียวกันกับตัวนี้แหละ ดังนั้นถ้าตัวนี้ diff ได้ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้ก็ต้อง diff ได้ตัวเดียวกัน ถูกไหมคะ ก็จะเห็นว่ามันมีพจน์ที่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็เลยสามารถตัดตัวนี้ออกไปได้ทั้งชุดเลยนะคะ ดังนั้นฟังก์ชันของเราเนี่ยก็จะเหลือแค่ตัวนี้เพียงอย่างเดียว เราก็จะทำการแทนค่าฟังก์ชันที่ตัวนี้นะคะ ดังนั้นเราก็เลยได้นะคะ มีค่าเท่ากับ 1 เพราะว่าตัวเนี้ย1ส่วน infinity มันได้ 0 เพราะนั้นก็จะเหลือแค่ตัวนี้นะคะ ก็ได้ 1 แต่ 1 ตัวเนี้ยมันเป็นค่าของ log limit y ดังนั้นถ้าเราอยากได้แค่ limit y ก็ต้องปลดล็อกโดยการเอาอะไรคะ เอาฐาน e ตัวนี้มาดัน 1 ขึ้นไป ดังนั้นคำตอบนะคะ ก็จะเท่ากับ e กำลัง 1 หรือเท่ากับ e นั่นเองนะคะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ ข้อที่ 3 จะเป็นลิมิตของ x บวก 1 ยกกำลัง cot x นะคะ เพราะฉะนั้นข้างล่างตัวนี้ได้ 1 แน่ๆ แต่ cot x ตัวนี้ cot ตัวนี้มาจากอะไร cot ตัวนี้มาจาก cos x ส่วนด้วย sin x นะคะ เพราะฉะนั้นในที่นี้เราแทนค่า x เท่ากับ 0 เข้าไป cos 0 นะได้ 1 นะคะ แต่ว่า sin 0 น่ะได้ 0 เพราะฉะนั้นแปลว่าตอนนี้ไอ้ตัวเนี้ยมันจะมีค่าเท่ากับ 1 ยกกำลัง infinity เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะที่ได้ 1 ยกกำลัง infinity เพราะฉะนั้นทำเหมือนเดิมค่ะ เราก็จะให้นะคะ ให้ y เท่ากับ x บวก 1 ยกกำลัง cot x และนะคะ take log ทั้งสองข้างก็จะได้ log y เท่ากับนะคะ cot x log ของ x บวก 1 ทีนี้ เหมือนเดิมนะคะ เราอยากได้เศษส่วน เพราะนั้นให้เลือกกันระหว่าง 2 ตัว ก็บอกแล้วว่าถ้ามันมีตรีโกณนะคะ log เนี่ยมันย้ายลงไปข้างล่างลำบาก แต่ถ้ามีตรีโกณเนี่ยย้ายลงไปข้างล่างมันง่าย เพราะมันมีส่วนกลับของมันอยู่ cot เนี่ยตัวเนี้ยส่วนกลับของมันก็คืออะไร ก็คือ 1 ส่วน tan นะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็จะได้ log ของ x บวก1ส่วนด้วย tan ค่ะ ทำการ take limit ทั้งสองข้างค่ะ ที่ x เข้าใกล้0ต้องเป็นตัวเดียวกับโจทย์นะ เพราะฉะนั้นก็เลยได้ลิมิต log y เท่ากับลิมิตของ log ของ x บวก1ส่วนด้วย tan x นะคะ จากนั้นเราจะทำการดึง log ออกเฉพาะข้างซ้ายนะคะ ส่วนข้างขวาเรามาดูกันก่อน ในข้อนี้เนี่ยเราได้ว่านะคะ x เท่ากับ 0 เพราะฉะนั้นตัวข้างบนได้ log 1 log 1 มีค่าเท่ากับ 0 ค่ะ และ tan 0 มีค่าเท่ากับ 0 แสดงว่าเรากำลังจะใช้โลปิทานครั้งที่ 1 ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราไปใช้โลปิทานครั้งที่ 1 กัน diff log u ได้ 1 ส่วน u เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะได้ 1 ส่วน x บวก1 diff tan u นะคะ ได้ sec กำลัง 2u ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้เป็นตัวนี้ออกมานะคะ เอาล่ะ เพราะฉะนั้นในที่นี้นะคะ เราก็มาทำการจัดรูปตัวนี้อีกหน่อยนึง เราจะทราบว่า sec เพราะว่าตอนนี้มันเป็นเศษส่วนซ้อนเศษส่วนนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะกลับตัวนี้ขึ้นไปค่ะ จากส่วนด้วย sec กำลังสองพอกลับขึ้นข้างบนปุ๊บ มันจะกลายเป็น cos กำลังสองทันทีนะคะ ส่วนด้วย x บวก1เพราะฉะนั้นเราทำการแทนค่าที่ x เท่ากับ 0 กัน เราจะได้ cos 0 มีค่าเท่ากับ 1 ส่วนด้วย 1 ใช่ไหมคะ ดังนั้น log ของลิมิต y ก็เลยมีค่าเท่ากับ 1 และนะคะลิมิตของ x บวก1ยกกำลัง cot x ก็เลยมีค่าเท่ากับ e ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นบรรทัดสุดท้ายนี้สำคัญมากนะ ถ้าจบที่บรรทัดนี้แสดงว่ายังตอบไม่หมดนะคะ ถ้าจะตอบคำตอบให้ได้ตรงกับคำถาม จะต้องเอาปลดล็อกตัวนี้ออกก่อนนะคะ โดยการเอาฐาน e นะคะ มาดันคำตอบข้างขวาขึ้นไป เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็นคำตอบของลิมิตนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือในรูปแบบของ 1 ยกกำลัง infinity เดี๋ยวเราจะไปดูในรูปแบบอีก 2 รูปแบบที่เหลือนะคะ ว่ามันจะมีหน้าตาเป็นยังไงบ้าง แต่หลักการมันก็จะเป็นหลักการเดียวกันนะคะ